แปลก ประหลาด แหวกแนว ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ VOA ระบุว่า Succession Watchmen Schitt's Creek Take Top Emmys หมายความว่าซีรีส์ Succession Watchmen และ Schitt's Creek กวาดรางวัลเด่น Emmy Award ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สะดุดตากับคำว่า quirky จากกลุ่มคำในข่าวที่ว่า quirky comedy Schitt's Creek ซึ่งแปลได้ว่าซีรีส์ตลกสุดแปลกแหวกแนว Schitt's Creek นั่นเองนะคะ ถ้าหากใครได้มีโอกาสชมซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่า ครอบครัวโอละเวงที่เป็นตัวเดินเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ เขาสร้างความตลกขบขันด้วยบุคลิกที่แปลกแหวกแนวของแต่ละคน โดยเฉพาะช่วงที่พวกเขาต้องอพยพจากชีวิตที่ไฮโซสุดหรูหรา แล้วต้องมาใช้ชีวิตซอมซ่อในเมืองไกลนั่นเองนะคะคำว่า quirky เป็นคำคุณศัพท์นะคะ หมายถึงแปลกแหวกแนว พิลึก ไม่เหมือนใคร ถ้าจะใช้เป็นคำนามจะใช้ได้ว่า quirk ตัวอย่างเช่น Pedro may have some quirks, but there's no denying that he is brilliant. หมายความว่าเปโดรอาจมีมุมที่ไม่ค่อยเหมือนใคร แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาฉลาดปราดเปรื่องอย่างมากค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูการใช้คำว่า quirk ในรูปคำนาม ซึ่งจะปรากฏในสำนวนที่ว่า by some quirk of fate หรือ by a quirk of fate ซึ่งเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราไปประสบพบเจอกับเรื่องราวที่แปลกประหลาดมานั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น By some quirk of fate, Rose and her boyfriend were born on the same day at the same hospital in Thailand, but never met until they attended to the same college in New York. หมายความว่าช่างน่าประหลาดที่โรสและแฟนหนุ่ม เกิดวันเดียวกันในโรงพยาบาลเดียวกันที่ประเทศไทย แต่เพิ่งได้มาเจอกันครั้งแรกตอนเรียนมหาวิทยาลัยที่นิวยอร์ก มาขยายความคำศัพท์กันต่อว่าด้วยความแปลกประหลาดกันเลยนะคะ อย่างคำว่า peculiar ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ค่ะหมายความว่าประหลาดนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น The instructor has a peculiar way of starting his math class by asking everyone to do a yoga pose. He said it should help us feel relaxed. หมายความว่าอาจารย์สอนเลขคนนี้ เริ่มต้นการสอนด้วยวิธีพิสดารด้วยการขอให้ทุกคนทำท่าโยคะ เขาบอกว่ามันช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายก่อนเริ่มเรียนค่ะ มาทำความคุ้นเคยกับความแปลกประหลาดกันต่อเลยนะคะ อย่างคำว่า strange หรือคำว่า Odd ให้ความหมายว่าแปลกประหลาดเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าความแปลกประหลาดนี้เนี่ยสร้างความสนุกสนานบันเทิง หรือเป็นความแปลกที่สร้างสีสันขึ้นมาได้ สามารถใช้ได้ว่า whimsical เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ไปขยายคำนามอย่างคำว่า whimsical professor ซึ่งให้ความหมายว่าศาสตราจารย์สติเฟื่องนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าอยากจะให้แปลกขึ้นไปอีก สามารถใช้ได้ว่า bizarre ซึ่งหมายความว่าแปลกประหลาดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าอยากใช้ง่ายๆเลยค่ะ สามารถใช้ตรงตัวไปเลยอย่างคำว่า strange หรือคำว่า weird ตัวอย่างเช่น I am feeling strange to give lecture to these very experienced professionals หมายความว่าฉันรู้สึกแปลกๆ ที่ต้องมาบรรยายการสอนให้กับคนที่มีประสบการณ์ทำงานมามากมายน่ะ บางครั้งค่ะคำว่า funny ที่เราเข้าใจกันดีว่าหมายความว่าตลกขบขัน ก็สามารถให้ความหมายว่าแปลกประหลาดได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น My stomach is feeling funny after my papaya salad lunch หมายความว่าท้องไส้ฉันรู้สึกแปลกๆ หลังจากทานส้มตำเป็นอาหารกลางวันน่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ด้วยคำคมจากศิลปินหญิงชาวอเมริกันเคที่เพอร์รี่ที่ว่า I wanted to be that quirky girl who writes funny songs that still have meaning หมายความว่าฉันอยากเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร และสามารถแต่งเพลงสนุกๆที่มีความหมายได้ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าววันนี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later สวัสดีค่ะ